สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะหนูนาไปหาไข่มดแดงมาจ้ะ นี่ไข่มดแดง มัน ไข่เล็กไข่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ หนูนาเข้าไปเอาใน ป่ามาจ้ะไปหาในป่ามา ไข่มดแดงล้วนๆนะจ๊ะนี่ หนูนาไล่แม่มันออกแล้ว อันนี้คือเป็นส่วนไข่มดแดง ได้เยอะอยู่เหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋า ไข่ใหญ่มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่จ้ะ ฝนยังไม่ตกค่ะ สวยๆน่ารักน่ารักไข่ใหญ่ค่ะไข่ใหญ่ เม็ดใหญ่ๆ เอาตากแดดให้แม่มันไต่ออกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า